สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Natasha Tarot in Berlin นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลย ของชาววันศุกร์ในช่วงเดือนมิถุนายน 2564 นะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง การทำนายก็จะเป็นภาพลักษณ์โดยรวมนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเสมอไปก็อย่าได้คิดมาก สามารถดูได้ทั้งคนโสด คนคุยกันอยู่ หรือว่าเป็นคู่เป็นครอบครัวนะคะ ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถแอดไลน์ ID เข้ามาได้ มาพูดมาคุยมาเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันได้นะคะ ยินดีเสมอ แล้วก็สำหรับสมาชิกคนเก่านะคะกัลยาณมิตรที่ดีที่ไลน์หายไป ยังไงก็แอดมาใหม่ได้นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ อันนี้เราก็มาดูกันซิความรักของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เราก็มาดูภาพไพ่พร้อมๆกันเลย ไพ่ใบแรกของคุณ4ดาบ 7ดาบ Magician Judgment 4ไม้เท้า3ถ้วย3ดาบ อัศวินถือไม้เท้า เด็กถือถ้วยแล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายคุณ3ถ้วยนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ ในหลายคนความรักของคุณในช่วงเดือนนี้นะคะ มีความเงียบเหงานะคะ มีความเงียบเหงาเงียบงันนะ หรือบางคนอาจจะห่างๆกันไปก็ได้ ถ้าไม่คุณก็คนรักนะคะ ตีตัวออกห่างหรือว่าใจออกห่าง ระยะหลังนี้เหมือนกับว่าไม่มีการติดต่อนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ หรือว่ามีปัญหากันไป แต่นี้ไปดูซิว่าอุปสรรคปัญหาเป็นเพราะอะไร มองว่าถ้าไม่คุณก็คนรักเอาใจออกห่างนะคะ อาจจะมีการโกหกหลอกลวง ไม่จริงใจหรือว่ามีอะไรปิดบังอยู่ก็ได้นะคะ มีเรื่องลับลมคมใน ไม่เปิดเผยไม่ชัดเจน หรือบางคนอาจจะถูกจับได้ก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะรับรู้บางสิ่งบางอย่างมาก็ได้ในช่วงนี้ มีการปิดบังกันอยู่นะคะ มีการโกหกให้ระวังเอาไว้ด้วยนะ ถ้าไม่คุณก็คนรักมีการจับได้ หรือบางคนอาจจะจับได้ในหลายครั้งแต่ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ส่วนทัศนคติความคิดของคุณที่คิดเอาไว้ คิดว่าความรักของคุณนั้น มีแต่ความไม่จริงใจนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า ความรักของคุณในหลายครั้งมักจะมีเงื่อนไขนะ หรือไม่เป็นความรักที่มีเล่ห์เหลี่ยมนะคะ แล้วก็ความรักอาจจะมีเงื่อนไขบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นก็ได้นะคะ คุณก็มีความไม่สบายใจนะในช่วงนี้นะคะ ส่วนอดีตที่ผ่านมามองว่าความรักของคุณในหลายครั้ง ต่างคนต่างก็มีความหวังที่ดีให้กันนะคะ ก็ยังพูดคุยหรือว่าเปิดใจกัน แต่ในบางครั้งก็เหมือนกับว่ามีความไม่จริงใจแฝงอยู่ก็ได้นะคะ Judgment เนี่ยเป็นไพ่เกี่ยวกับบาปบุญคุณโทษนะ เหมือนกับว่าคุณก็ให้โอกาสแล้วก็ให้เวลากับคนรักนะคะ และคุณก็ยังให้อภัยเขาอยู่เสมอนะที่ผ่านมานะคะ คุณให้โอกาสให้อภัยแล้วก็ให้เวลากับคนรักอยู่เสมอนะ ส่วนสิ่งที่คุณต้องการให้คนรักของคุณนั้นรักคุณเหมือนอย่างที่คุณรักเขานะคะ บางคนอาจจะมีเป้าหมายที่ต้องการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน หรือว่ามีการแต่งงานมั่นหมายเกิดขึ้นแล้วก็ได้นะคะ แต่ระยะหลังเนี่ยเหมือนกับว่าคุณอาจจะจับผิดสังเกตได้ว่าคนรักของคุณเปลี่ยนแปลงไปที่ไม่เหมือนเดิมนะคะ ส่วนด้านอนาคต มีคน3คนเข้ามานะ ถ้าไม่คุณก็คนรักนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่ามีรักซ้อนซ่อนเอาไว้นะคะ มีความไม่จริงใจเกิดขึ้น เพราะว่ามีคน3คนเกิดขึ้นนะคะ ในอนาคต หรืออาจจะเกิดขึ้นแล้วก็ได้นะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณกลัวกลัวความเสียใจนะคะ ชอกช้ำระกำใจ เพราะว่าที่ผ่านมา เหมือนกับว่าความรักของคุณหมดอาลัยตายอยากนะคะ อกหักผิดหวังมาตลอดนะคะ เหมือนกับว่าช้ำรักบ่อยๆนะคะ ไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่ มีแต่เรื่องเสียใจอกหักนะคะ หรือไม่คนรักก็อาจจะบอกเลิก ส่วนสิ่งที่คุณวางแผนเอาไว้ เป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะคะ บางคนอาจจะวางแผนเอาไว้ว่าจะแต่งงาน หรือไปใกล้ผู้หลักผู้ใหญ่ไปสู่ขอนะคะ ในหลายคนบางคนอาจจะคบหาดูใจกับคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็คนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้หวังว่าเขาจะกลับมารัก หรือว่ากลับมาติดต่อกับคุณนะคะ บางคนอาจจะมีรักต่างวัย หรือว่าอาจจะเจอความรักกับคนทางไกลก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าช่วงเนี้ยจิตใจของคุณก็หวั่นไหวนะ กลัวว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็เหมือนกับว่า หายไปจากชีวิตของคุณเลยนะคะ คุณคาดหวังว่าเขาจะรักคุณแล้วก็กลับมาติดต่อคุณนะ แต่ สิ่งที่คุณได้รับ 5ถ้วยนะคะ ก็คือความผิดหวังกับอดีตที่ผ่านมานะคะ ที่คุณยังไม่สามารถปล่อยวางได้นะคะ คุณยังจมปักอยู่กับอดีตเห็นไหมเหมือนกับว่านั่งเอามือกุมหน้ากุมตานะคะ ไม่อยากรับรู้อะไรเลยนะคะ ในช่วงนี้ คุณน่ะนั่งกุมขมับนะคะ ไม่ยอมขยับไปไหนเลยนะคะ มีความเสียใจผิดหวังกับสิ่งที่ ผ่านไปแล้วนะคะ หรือไม่ก็ บางคนอาจจะจมปักอยู่กับอดีต ก็มีความเป็นไปได้ ทั้งๆปัจจุบันคุณอาจจะมีสิ่งดีๆรออยู่นะ แต่คุณเหมือนกับว่าไม่เงยหน้ามองมานะคะ เหมือนกับว่าคุณไม่ไขว่คว้าหาโอกาสให้กับตัวเองนะคะ กลับทิ้งมันไปนะ ในหลายคนความรักของคุณมัวแต่จมปักอยู่กับอดีตที่ผิดหวังนะคะ เลยลืมไปว่าคุณยังมีโอกาสที่ดีนะ อาจจะมีความน่าเสียดายนะคะ ถ้าคุณไม่ไขว่คว้าโอกาสนั้นเอาไว้นะคะ สรุปก็คือสำหรับคนคุยๆหรือว่าเป็นคู่เป็นครอบครัวในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องรักซ้อน หรือว่าความไม่เข้าใจกันนะคะ หรือไม่ก็มีอะไรโกหกปิดบังกันอยู่ รอความชัดเจนนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณต้องการนะต้องการคู่ชีวิต หรือว่าความรักที่ดีเข้ามานะ หรือไม่ก็มีการติดต่อกลับมาหาคุณนะคะ แต่อนาคตมองว่ามีปัญหาเรื่องรักซ้อนรักสามเศร้าที่ยังไม่สามารถเคลียร์กันได้ แล้วก็สิ่งที่คุณได้รับก็คือความผิดหวัง หมดกำลังใจท้อแท้ แล้วก็อาจจะเสียเวลาเสียโอกาสไปอย่างน่าเสียดายนะคะ ส่วนสำหรับคนโสดนะคะ คนโสดก็มีโอกาสพบเจอคนทางไกล หรือไม่ก็คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็คนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ หรือไม่ก็เป็นรักต่างวัย แต่เนี่ยเราก็มาดูซิว่าจะมีไพ่สรุปอะไรนะคะ ไพ่สรุปของคุณจะดีไหม แต่คนโสดบอกได้เลยว่าคุณน่ะจะมีคนมาตกหลุมรักเยอะเลยนะคะ แต่ก็ให้ระวังปัญหาเรื่องรักซ้อนด้วยนะคะ ก็ให้ระวังเรื่องปัญหาเรื่องรักซ้อนด้วยสำหรับคนโสดนะคะ อาจจะไปตกหลุมรักคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะรอคอยความรักหรือว่ารอคอยคู่ชีวิตอยู่ก็ได้ในขณะนี้นะคะ แต่นี้มาดูซิว่าไพ่แนะนำหรือว่าไพ่สรุปจะเป็นอย่างไรขอให้ได้ไพ่ดีๆนะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็ขอให้มีหนทางแก้ไขนะคะ ขอให้ได้ไพ่ดีๆสัก3ใบนะคะ2ไม้เท้านะคะ เป็นไพ่ที่ดีนะคะ แล้วก็9ไม้เท้า 6ไม้เท้านะคะ มองว่าไพ่สรุปนะ ปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นเพราะว่าต่างคนต่างไม่มีเวลาให้กันด้วยนะคะ หรือไม่คุณอาจจะทำแต่งานนะคะ แล้วก็ไม่มีเวลาให้กับคนรัก คนรักก็เลยเหมือนกับว่าเปลี่ยนแปลงไป หรือคนรักของคุณอาจจะทำแต่งานไม่สนใจคุณก็ได้นะคะ ก็เลยกลายเป็นปัญหา แต่จริงๆแล้วอะต่างคนต่างก็มีเป้าหมายเดียวกัน นั่นก็คืออนาคตที่ชัดเจนนะคะ ส่วนสำหรับคนโสดแน่นอนก็อย่างที่บอก จะมีคนมาตกหลุมรักคุณมากมาย มีคนสนใจคุณเยอะนะคะ เห็นไหม มีแต่คนห้อมล้อมในช่วงนี้ คุณดูดีมีเสน่ห์นะสำหรับคนโสดนะคะ แต่บอกว่าในช่วงนี้คุณไม่มีเหงาแน่นอนนะคะ จะมีคนเข้ามาเรื่อยๆ หรือบางคนอาจจะรอคอยคู่ชีวิต คู่ครองที่แท้จริงอยู่ก็ได้นะคะ เห็นไหม ทำท่าชะเง้อมองรอคอยคนที่ใช่ถูกใจนะคะ แต่นี้มาดูซิ ไพ่แนะนำ จะบอกอะไรคุณนะคะสำหรับคนโสดมีโอกาสที่ดีนะ เห็นไหม จะมีคนมากดกิ่งหน้าบ้านคุณนะคะ จะมาเคาะประตูกดกิ่ง และข้างหลังเนี่ยเขาถือช่อดอกไม้มาด้วยนะ เหมือนกับว่าจะมีคนมามอบความรักให้คุณถึงบ้านนะคะ โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องออกไปไหนนะคะ อยู่กับบ้าน อยู่กับที่ก็มีคนดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ จะมาบอกรักคุณมามอบความรักให้กับคุณถึงที่ถึงบ้านเลยนะคะ ถูกอกถูกใจตามๆกันเลยนะคะ บางคนอาจจะเคยอกหักผิดหวังเสียใจนะคะ อย่างที่บอก มัวแต่จมปักอยู่กับอดีตเหมือนกับว่าชีวิตของคุณนั้นมีแต่ความมืดครึ้มนะคะ บางคนอาจจะคิดว่าตัวเองไม่มีแสงสว่างในชีวิต แต่ภาพไพ่เห็นไหมถึงแม้ว่าชีวิตของคุณจะมีอะไรอึมครึมมืดครึ้มอยู่ก็ตาม แต่ปลายอุโมงค์มีแสงสว่างเข้ามานะคะ เห็นไหม มีแสงสว่างอยู่ลำไร ยังไงคุณก็มีอนาคตที่สดใสแน่นอนนะคะ แล้วก็สุดท้ายแล้วคุณจะได้รับชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เกี่ยวกับความรักนะคะ รักเดียวใจเดียวเป็นหนึ่งเดียวเข้ามานะคะ เปรียบเสมือนเป็นรางวัลชีวิตที่คุณจะได้ คุ้มค่าแห่งการรอคอยอย่างแน่นอนนะคะ คุณจะได้รับรางวัลชีวิตที่ยิ่งใหญ่นะคะ นั่นก็หมายความว่าจะมีใครคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ถูกต้องถูกใจ เป็นไปตามครรลองคองธรรมตามเป้าหมายที่คุณต้องการอย่างชัดเจนและก็แท้จริงนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ แม่หมอก็ดีใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ